นี่ผมก็สิ
อร่อยดิ
ก้อยก้อย
มันอีหลี
นี่ผมแม่บ้านก็ก้อยโอ้
อืม
เอาพี่น้องมากินข้าวทง
เอาอันนี้ไปให้พ่อใหญ่
อืมเอา
มั่วอยู่นั่นแหละนะ
เว้ยพี่กับอันฮอกับเขาของหัวอยู่แบบนึง
ใส่ปลาควา
นี่เอาไก่ย่างไว้น้ำนี่
อันนี้เด้อก็อันอันครัวสุกนี่
มีคนกินสุกพร้อม
มีคนกินสุกน้ำข่อยบ่บ่บ่กินดิ
อืม
จำนี่ก็ถูกแล้วเนี่ย
ใส่ปลาควาพี่น้อง
งั้นเอาแกมาใส่เบี้ยเหรอ
อืมหักหักกันสี่ละ
เดี๋ยวจะเอามา เอาเอาให้เขา
โอ้ใส่ปลาควาพี่น้อง อืมจุ่มอืม
โอ้ไทยเอง
อืม
เรียกไทยเองแต่แล้วยังถ้นัด
โอ
อืมอืม
ไปห่อกล้วย
ห่อ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับพอกับผมมีแอบแสบเด้อ
เรียกห่อกล้วยให้พ่อใหญ่
มามากินก้อยปลาก้อยปลา
ถุงหนึ่งเนี่ยคือซาเล้งก็มี
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ถุงข้าวเหนียวถุงข้าวเหนียว
ก้อยปลาส้มตำ
ขัวกล้วยไว้ให้พ่อ
ถุงสา
นี่
ใหญ่
ก้อยปลาด้วยก้อยปลาก้อยมดแดงบริเหตุวิธีทำให้มึงนี่ครับมากินข้าวปลาอยู่ทงอยู่ท้ายเก่านี่กินหลายๆคนนี่แสบพี่น้อง
เออมาปิกนิก มาปิกนิก
โอ้ยผักหนอก
โอ้
อืมป้าหน่อย
กินก้อยปลากันนี่นะพี่น้องกินหลายๆคน
เขาเป็นประจำ
นี่ป้าหน่อย
อย่างตัวนี้ ปลาหน่อยหรือปลาจอมโอ้
ป้าจอม ป้าจอมทรงเครื่อง
ปลาควาเผาก็มีกินกับส้มตำฮักกินใส่เพิ่นเมืองเนี่ยนะปลาอุง
โอ้ย
ใส่ปลาควาเนี่ย
นั่งวินนะเรามาใส่ใส่
มามาเขาก็
โอ้เซ็ต
ใส่บ่เป็นหรอก
เซ็ตอีแอบแสบเด้อแต่ละคน
มามาบางงามบางงาม
อืมเอานี่นี่เออนี่ใส่ปลาควานี่โอ้ย
เอากินดิล่ะ
เอาเอาเลยใส่ปลาควา
เอาจะว่ากินเถอะ
กินนะเนาะ
เออเนี่ยปลาน้อมกินใส่ปลาควาคุยส้มตำให้เพิ่นเมืองเนี่ย
อืม
ใส่น้อยๆเพิ่นกะเพิ่นกะเพิ่นกะใส่
อืมเอ้ย
ตำ
อยู่
พี่ละ
เป๊ะๆอืมทำยังไง
โอ้หากินยากเด้อกินแบบนี้บรรเทาเนี่ย
ยังสิอยากได้สองมั้ง
ใส่ปลาควาเนี่ย
อืม
นี่ผมก็สิ
อร่อยดิ
ก้อยก้อย
มันอีหลี
นี่ผมแม่บ้านก็ก้อยโอ้
อืม
เอาพี่น้องมากินข้าวทง
เอาอันนี้ไปให้พ่อใหญ่ก็
อืม
เรียกพ่อใหญ่อ่าง
เออ
หัวไปหลายๆ
บ่บ่ได้อ้างแล้วเอา
แต่ว่ากูจะให้พื้อออกอยู่มันสิ
แต่กินแรง
ผักกระโดน
อันนี้เราก็จะแก่ย่างออกแก่ย่างออกมัน
บ่
อืม
จะบ่ได้เน่าในนี่
ตอนตอนบักยางงามน่ะบ่กิน
นี่แม่โต๊ะบอกแก่ย่างออกคือไว้ทั้งสี่แม่
ผู้ใดแท่งแท่งใหม่แท่งใหม่เขาพุงพอดี
เกือบอาทิตย์ละเด่น
อืม
เลยบ่ได้เลยได้ใส่
ซึ่งทะลุ
อืม
เฮ้ย
เอา
มั่วอยู่นั่นแหละนะ
เว้ยพี่กับอันฮอกับเขาของหัวอยู่แบบนึง
ใส่ปลาควา
นี่เอาไก่ย่างไว้น้ำนี่
อันนี้เด้อก็อันอันครัวสุกนี่
มีคนกินสุกพร้อม
มีคนกินสุกน้ำข่อยบ่บ่บ่กินดิ
อืม
จำนี่ก็ถูกแล้วเนี่ย
ใส่ปลาควาพี่น้อง
งั้นเอาแกมาใส่เบี้ยเหรอ
อืมหักหักกันสี่ละ
เดี๋ยวจะเอามา เอาเอาให้เขา
โอ้ใส่ปลาควาพี่น้อง อืมจุ่มอืม
โอ้ไทยเอง
อืม
เรียกไทยเองแต่แล้วยังถ้นัด
โอ
อืม
มาซื้อของให้มา
เออเจ้าของกิน
เออหวานเนาะ
หวานแล้ว
ปลาเผาเป็นเนาะ
แกะอีก
ปลาเผาเออปลารุ่นนี้นะแซ่บ
ปลาทำนี่นะแซ่บ
แกะอีกว่าแกะกินใส่อีกเหรอ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ไอ้แก้ว
อืมยังหวานพี่น้องใส่ มีขมดีมันอำลำหน่อยๆ
ป้าย่ามเห็นมัน
อืมมันยองกินเขาวเพิ่นป่ะนี่อืม
เอาน้ำแข็งแน่น้อง
โอ้ยเอาโอ้ยนี่น้ำแข็งอยู่พี่น้ำแข็งอยู่พี่
น้องหลาน
อืม
เริ่มเป็นน้อง เริ่มเป็นน้องร้านเป็นน้องนะ
เป็นหลานเป็นน้อง
อืม
อืมอืมพี่น้อง
แล้วก็เห็นน้องเป็นที
ร้านนั้นเอ่ยเอิญเอิญเอิญอันนี้เป็นปีบัดนี้
เอาสิบ่เอินได้จะบ่เอินพี่อุ่งเนี่ย
เออกินข้าวปลา
หลานก็ได้
อืม
มึงห้ามลืมกูได้
อืม
กูลืมมึงได้อะน้องยังพอทนเรียกว่าเรียกว่าพี่อุ่งก็เลยน้องก็ยังว่าเอิ้นหลานเป็นน้องก็ยังว่าพ่อโดน
เอินพิษเอินเดือน บอย วันเนี้ยจะเป็นหยังละมันกู
อีหาอีหามือได้กินเหล้าก็สิ
นี่นะพี่น้อง
ตาว่าปากแล้วเนี่ย
กับเขาวก็แซ่บเรื่องเล่าก็มี เรื่องมวนกัน
ตรงนี้เป็นหนังนะภาษาครับ
กดยำยาก
เพิ่นคนเรียบร้อยเนาะ
ยำยากแถว
ลุงลิ้นสุกเลยนี่
เอายำยากแล้วปวดเขียวแล้ว
นี่เพิ่นเอาไปขัวก็มีก้อยโอ้แต่สูบยาไกลก็เครียดละ
แต่อันนี้แซ่บอีหลี
แซ่บแซ่บก้อยแซ่บ
แซ่บอีหลี
เคยดีเคยดี
อืมดูโดดความ
ตั้งอยู่สองทางเลย
อืมตาไปอีกตาไปอีก
อืมก้อยใส่มดแดง
หมดแน่บอกอย่างไรมีเปล่งครับ
หันหัวหันกินไก่ใส่มันสิหอมนี่เซฟ
อืม
ผักกระเดาเนาะคำใหญ่ๆเนาะผมอำลำมันบ่
กินเมี่ยง
อืม
ทำไทเบีย
ผักกระโดนอีกคำขมฝาดฝาดใส่ผักกระเดาน้ำปลา
อืม
นะกินผักกะเดาบ่
เกาเยอะ
อืม
เป็นเนาะ
เอาเพิ่นอยากพักหมกเต็มนี่
เฮ็ดอิหยังนี่
กินน้ำในกล่องก็มาแล้วนี่
จัก ว่าให้มันหกอยู่คือหน้าเจ้าของแต่บุ
อืม ผักกระเดางามค่ะจ้ะผักกระเดาสำนีน่ะเป็นตะกิน
กล้องบ่มีแล้ว
บ่แม่นดอกบ่แม่นยออืม
เอ้นี่อยู่บังหัวมุมบังนี่ให้ฟังเนี่ย
เออ
นี่ดอกกลากนี่
เอาไปนอกไว้
ตัวนี้ ถ้าเป็นดอกมันสิแหง
ในตุ้มนี่
ตัวนี้มามาแต่ใส่ตัวนี้นะ
นี่เด็
อะโป้มัน
ตัวนี้ของนี่ของยาตุ
นั่นมันเราไปหั่น
นี่แม่หัวมุมบังนี่กำลังกำลังใบอ่อนๆนี่เนี่ยนี่แต่ว่ามันสิอ่อนกว่านี้อยู่แดงจริงคืออยู่หย่อนมันเนี่ยเอาไปนอกผิดไว้
หมาไผนั่น
เขาหน้ายาตุ่มบ่ได้เฮ็ด
ไม่ได้พี่น้องเด้อมากินข้าว
มันจานเขา.